สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับเดียนะคะ วันนี้เนี่ยเดียมาในลุคนี้เลยโอ้หน้าม้างงๆอีกแล้ว ตอนนี้แสงเสริงดีขึ้นไหมทุกคนภาพดูสบายตาแล้วก็สวยขึ้นนะคะ ต้องขอบคุณนุกนะคะที่แบบมาช่วยแบบ set white balance ของกล้องแล้วก็แบบมาดูไฟให้อะไรเงี้ยเดี๋ยวว่าภาพมันดูละมุนแล้วก็สวยขึ้นมากเลยแบบวิดีโอมันคงดูดีขึ้นเนาะยังไงใครว่าดีขึ้นก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครคิดเห็นว่ายังไงก็บอกกันด้วยนะคะ คือวันนี้เนี่ยเดียจะมาแต่งหน้า everyday look นะคะ แล้วก็ทำผมทรงนี้เลยให้ดูกันนะ แล้วก็แบบตอนช่วงทำผมเนี่ยก็จะมีแบบบ่นนู่นนี่นั่นให้ฟังกันด้วยนะคะ ประมาณว่าเรื่องนั้นนู่นนี่นั่นนั่นแหละ อะไรคือเรื่องนั้นนู่นนี่นั่นเนาะ คือเป็นลุคที่ง่ายมาก มือใหม่ก็แต่งได้ คนแต่งหน้าไม่เป็นก็แต่งได้ คือมันง่ายมากมากมากเดียใช้เวลาปกติแต่งหน้า everyday look ลุคนี้เนี่ยประมาณแค่ 5 นาทีเท่านั้นเอง คือมันง่ายมากๆจริงๆนะ แล้วก็เครื่องสำอางที่ใช้นะคะ ก็เป็นของที่ราคาไม่แพงนะ ราคามันไม่ได้ถูกมากที่หลักกลางๆนะถ้าใครชอบลุคนี้นะคะ ก็ตามไปดูกันเลยนะคะ ว่าแต่งยังไง แล้วก็มีทำผมทรงนี้ด้วย ซึ่งเดียว่ามันก็ไม่ได้เหมือนปกติ everyday look ที่เดียทำอ่ะ มันดู <laughs> แปลกๆนิดนึงอ่ะ แต่มันก็ได้อยู่มั้ง ได้หรือเปล่า โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะ เดี๋ยวเดียจะเก็บผมตรงนี้ก่อนปึ๊บ บีบมาแล้วอันนี้ เดี๋ยวมาเริ่มจากการเต็มผิวกันนะคะ เดี๋ยวใช้อันนี้ของ CA เป็นแบบ Essence อะ Essence ของ CA ตัวนี้ก็ใช้ดีนะคะ รู้สึกว่า หน้ามันก็ขาวดี ขาวขึ้น มันก็ดีอะ แล้วก็ครีมนะคะ เดี๋ยวจะใช้เป็นของตัวนี้ ใช้ดีกว่า มันก็ ให้กลิ่นที่หอมดี แล้วก็ซึ่งความจริงเนี่ยตอนที่ถ่ายมันก็ดึกแล้วนะ แต่เราก็จะลงไว้ในละกันให้มันเหมือน everyday look ของเราจริงๆที่เราใช้ อันนี้เป็นของ Biore นะ ตอนนี้เดียเปลี่ยนมุมถ่ายด้วยเป็นมายืนถ่ายตรงนี้แทน จะได้แบบเผื่อเปลี่ยนพื้นหลังได้อะไรอย่างเงี้ย แต่คลิปนี้เอาเป็นแบบพื้นขาวๆอีกดีกว่า แตกเมื่อกี้ได้ทำตกเดี๋ยวเรามาลงเป็นนี่นะคะอันนี้ ตรงสีชมพูตรงเนี้ย เข้าไปที่ใต้ตา แล้วก็ใช้นิ้วมือของเราเนี่ยแหละเกลี่ย เดี๋ยวเรามาใช้ปิดรอยสิวใต้คางใช้เวทแอนไวตัวเดิมอันนี้แต้มเข้าไว้กด แล้วก็รอยแดงข้างจมูกนะคะจะใช้เป็นสีเขียว ป้ายเข้าไปถูๆนี่แหละง่ายดี เคต่อไป cushion เราจะใช้เป็นอันนี้นะคะเป็นของ The Face Shop รุ่น CC Cooling Cushion อันนี้เป็นสีเบอร์ 203 นะแต่เดียรู้สึกว่ามันเข้มกว่าผิวไปนิดนึงอ่ะมันทำให้หน้าดู drop หน่อยนึงแต่มันก็พอที่จะ ไปได้อยู่ รุ่นนี้มันฉ่ำดีนะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็น shading อันนี้เป็นของ Beauty Lush นะสีเบอร์ 23 ก็จะมาลงเป็นคอนซีลเลอร์เพิ่มนะคะอันนี้เป็นของ Maybelline ซึ่งแบบ packaging หลุดลอกล่อนหมดแล้วอ่ะ โอ้เอาไปเยอะจัง สิวแล้ว แล้วก็เดียนะคะเป็นคนที่ชอบใช้ blush แบบครีมนะก็เนี่ยจะลง blush แบบครีมไปก่อนก่อนที่เราจะลงแป้งนะคะ ก็ เอาฟองน้ำเนี่ยเกลี่ยๆจิ้มจิ้มลงไปนะแล้วก็แต้มที่สองข้างเลยตัวนี้เนี่ยอยู่ใน favorite ของเดียเหมือนกันนะ เพราะว่าสีมันน่ารักมากๆเลยแล้วก็มันลงได้แบบสมมติลงแป้งไปแล้วมันก็ยัง ลงไปได้อะไม่แบบเป็นคราบอะไรเงี้ย ฟองน้ำนี่เป็นของ Eve and Boy นะคะ แล้วก็แป้งนะคะใช้เป็นตัวโปรดตัวนี้ <laughs> มันแตกอะแตกเมื่อกี้นี้เลยใช้แป้งของโซมีนะ คือตัวนี้ความจริงมันเป็น bronzer ที่สีอ่อนแล้วมันก็มีไฮไลท์คือเดียชอบเอามาปัดที่หน้าให้เซ็ตทุกอย่างเพราะมันจะดูวาวๆกำลังดีเดียไม่ชอบหน้าที่แบบ matte matte แห้งๆอะ รู้สึกเศร้าแล้วก็ปาดไปทั่วๆหน้าเลยนะคะ หน้าเราก็จะดูแบบ วาวแต่ไม่ได้สาดไฮไลท์เหมือนไม่ได้แบบสาดไฮไลท์มาแต่มันก็อุ๊ย มันก็ดูแบบสุขภาพดีๆนะเดี๋ยวเราจะไปซ่อมนะคะด้วยการใช้ แอลกอฮอล์แต่ที่กลัวเนื้อมันจะเปลี่ยนอะเข้าใจใช่ป่ะทุกคน เดี๋ยวมาเขียนคิ้วกันนะคะ เดียชอบใช้เป็น2ตัวนี้ อันนี้เป็นของอุยกับหัว อันนี้เป็นของคอสลุกแล้วก็เคสนะ วาดโครงก่อน คิ้วของเรานะ เดียก็ชอบใช้ อันนี้เป็นของเคสก็จะใช้ของมันเลยนั่นแหละ ใช้แปรงของมันเลย เอาสีเข้มสุดระบายไปตรงหาง ฟึบ แล้วก็สีอ่อนนะคะ ระหว่างสีที่2กับสีสุดท้ายจิ้มรวมๆกันนั่นแหละ แล้วก็ระบายไปที่หัวคิ้ว ฟึบฟึบ ฟึบฟึบแล้วก็อย่างนี้เข้าไป อันนี้ตรงนี้ปัดขึ้น ใช่ไหมตรงนี้ปัดลง เดี๋ยวก็จะเขียน inner นะ อันนี้เป็นของ Beauty People นะ สี น้ำตาล แล้วก็มาแต่งตากันเลยนะคะ ปกติเดี๋ยวจะใช้เป็น2ตัวนี้ คือดินสอของมิลเล่นะคะ แล้วก็อีกอันนึงเป็นของฮอลิก้าฮอลิก้านะ หรือบางทีก็จะใช้เป็นอันนี้ของ Can Make นะ คือสีมันก็ง่ายๆดี Can Make อันเนี้ยสีตลับเนี่ย ดูดิ วันนี้ขอใช้เป็นอันนี้เพราะว่าช่วงนี้ชอบใช้อันนี้นะ จะใช้ของมิลเล่อย่างนี้ก่อนนะ ลงอย่างนี้ นี้ไปทั่วตาเลยนะ นี่ อย่างนี้ปะ แล้วจากนั้นก็เกลี่ยปึ๊บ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  แล้วก็ถ้ายังอ่อนไปแล้วก็ขีดเพิ่ม ปึ๊บ แล้วก็เกลี่ย แล้วก็เราจะลงตรงหางตาเพิ่มนะคะ แบบอย่างนี้เข้าไป แบบเน้นตรงหางตาให้มัน สูงกว่าตรงนี้ก็ลากลงมาข้างล่างด้วย ง่ายไหม ง่ายมากเนาะ แล้วก็ลงอันนี้นะคะ เป็นของ Holika Holika คือเดียชอบตาวิงวิง บางทีก็จะลงแค่นี้เลย แล้วก็เขียนกรีดอายไลเนอร์เลย แต่บางทีก็อยากได้ความวิงหน่อยก็จะใช้เป็น Holika Holika ตัวนี้นะคะ ลงไปตั้งแต่หัวตาจนถึงกลางตา แต่ว่าไม่ลงตรงหางนะ เดียจะชอบกรีดอายไลเนอร์แบบ ไม่ได้ตกมากแต่ก็ไม่ได้วิงขึ้น อย่างนี้ หรือแบบนี้มันเรียกว่าตกก็ไม่รู้ บางวันเดียก็เขียนแบบตกหน่อย บางวันก็เขียนวิงขึ้นหน่อย คือ ก็ไม่มีมาตรฐานนี้แน่นอนนะคะ แล้วแต่มือในแต่ละวัน ตอนนี้เราต้องเงียบก่อนจะได้เขียนได้ ก็เดียจะชอบลงที่หางก่อนอย่างนี้ นี่ ใช้ไอ้ที่เขียนคิ้วเมื่อกี้ จิ้มสีเข้มอย่างนี้ใช่ปะ แล้วก็ลงไปที่ข้างล่างตรงนี้ แค่นี้ละค่ะตาของเราเสร็จแล้วแล้วก็ปัดมาสคาร่ากัน ช่วงนี้ชอบใช้ของมินิโซอะปกติใช้ของมาจอริก้ารุ่น Lash King อะแต่ช่วงนี้เปลี่ยนมาใช้อันนี้ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ตัวนี้เนี่ยเดียรู้สึกว่ามันจะแห้งช้านิดนึงแต่มันก็ให้ขนตาที่งอนแล้วก็ยาวดีแล้วก็มาสคาร่าตัวนี้นะคะเดียว่ามันก็ ไม่ไหลไม่เยิ้มนะก็โอเคก็ดีนะคะสีตาใต้ตาวิงวิงตรงหัวตาตรงนี้นะคะก็คือใช้ของ Canmake อันนี้แล้วก็ใช้สีที่แบบมันพร่องไปเยอะๆที่สุดคือสีนี้นะคะอันนี้มันวิงน่ารักดีมากเลยนะแล้วก็ลงไปที่หัวตาอย่างนี้เลย เนี่ย เดียชอบอายแชโดว์ของ Canmake รุ่นนี้มากเลยคือ เนื้อมันจะแบบเป็นครีมครีมนิดนึง เราแต่งถึงนานแล้วเนี่ย ว่าแก้มมันอ่อนไปเดี๋ยวเรามาลงแก้มเพิ่มหน่อยนะใช้อันเดิมนั่นแหละค่ะ แล้วก็จิ้มจิ้มเข้าไป แล้วก็ถูถูเข้าไป เดี๋ยวมันอ่อนไปเราต้องแบบแน่นกว่านี้ ในทำเพลงอะเอาจริงก็ร้องไม่ได้หรอกรู้สึกแบบตั้งแต่ดู Idol School นะแล้วก็แบบฟังหลอนอะ แต่ร้องไม่ได้หรอกแต่ว่ามันหลอนอยู่ในหัวแล้วช่วง week นึงที่แบบเขาให้ร้องเพลงโดยการแบบปิดไมค์ทีละคนอะอันนั้นอะแล้วก็แบบหลอนท่อนของนัตตี้อะร้องไงนะ ร้องไม่เป็นอะมั่วมากแล้วก็แบบหลอนแล้วก็ร้องอยู่นะร้องมั่วๆไม่รู้อะไรเงี้ยนะ แล้วก็ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับหน้าของเราตอนนี้ก็ มาทาปากกันใช้ของ Peripera อันนี้สีโปรดของเดียนะคะเป็นสีเบอร์14นั่นเอง สีมันน่ารักมากๆเลยอะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับลุค everyday look ของเราเดี๋ยวไปทำผมก่อนแล้วเดี๋ยวมาให้ดูกันนะ หรือเดี๋ยวจะทำผมให้ดูด้วยดี มันจะรอดไหมให้ได้ทำผมไปด้วยอ่ะ นั่นน่ะดิมันจะรอดปะวะ ไปทำผมดีกว่า โอเคเดียก็เปลี่ยนใจนะคะกะว่าจะมาทำผมให้ดูกันด้วยแต่มันก็ไม่เชิงสอนเพราะว่าเดียก็ไม่ได้แบบ professional ด้านการสอนหรือว่าทำผมเก่งอะไรมากนะมันก็แค่พอทำได้อะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวใช้ที่ม้วนผมของอันนี้นะคะขนาดมันเท่าไหร่เดี๋ยวก็ไม่รู้อะ เดี๋ยวซื้อมาเดี๋ยวก็ซื้อมามั่วๆนะอันนี้แบบซื้อมา ประมาณ5 6 7 800เงี้ยจำไม่ได้เหมือนกันยี่ห้อว่า CB อ่ะ เนี่ย ก็จะใช้ oil ก่อนนะคะปกติเดี๋ยวจะใช้ oil ของอันนี้เป็นของ L'Oreal L แซฟแซฟ มีใครเป็นคนเหนือบ้างบ้างรู้บ้างว่าแซฟแปลว่าอะไร แซฟมากเลยปกตินะคะเดี๋ยวก็จะไม่แบ่งผมไม่อะไรทั้งนั้นนะแล้วก็จะเริ่มทำจาก ช่อข้างหลังก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะทำอย่างนี้นะคะแล้วก็ อย่างนี้ใช่ปะม้วนแล้วจากนั้นก็กดตรงเนี้ยกดตรงแป้นกดตรงเนี้ยของมันให้มันแบบงงอะอธิบายงงมากเลยเดี๋ยวค่อยสอนช่อหน้านะทำให้ดูก่อนว่ามันจะออกมาเป็นประมาณไหนเนาะ อย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ปล่อยแล้วก็ ชึบ ได้ไหมเนี่ย จะทำงี้ สอดเข้าไปในรูก่อนใช่ปะแล้วก็ดึงลงมาปุ๊บ แล้วก็ม้วนเข้าปุ๊บ แล้วก็กดตรงนี้เพื่อให้มันแบบรูมันอ้าขึ้นแล้วก็ ลากลงไป ให้มันกินปลายผมอะเข้าใจปะปลายผมที่มันยืดออกมาแล้วก็ม้วนฟึบอย่างนี้นะแล้วก็ทิ้งไว้สักกี่วิก็ได้แล้วแต่อารมณ์เรา ก็5 วิ 10 วิอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เครื่องเราว่าเราปรับให้มันร้อนแค่ไหนอะไรเงี้ยนะ โอเคไว้หน่อยนึงแล้วก็จับตรงนี้ แล้วก็ดึงลงอย่างนี้นะ ปึ๊บนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วใช่ปะ แล้วก็จิ้มเข้าไปตรงกลางเพิ่มหน่อย แล้วก็ม้วนเข้าอย่างนี้ ปึ๊บ รอนแบบนี้นะคะมันก็จะค่อนข้างแบบเป็นธรรมชาตินะแล้วก็เวลาที่เราปล่อยรวมกันมันก็สวยดีแต่ว่า เราอย่าเพิ่งไปขยี้ขยี้มันนะเราต้องปล่อยอย่างนี้ก่อนแล้วก็แบบขยำขยำอย่างนี้ก็ได้ให้มันแบบ อยู่ตัวก่อนนะแล้วเราผมมันเย็นก่อนแล้วเราค่อย แบบขยี้ให้มันแบบคลายให้มันเป็นรอนแบบคลายๆอย่างนี้ลากลงมาแล้วก็ม้วนแล้วเห็นป่ะมันจะมีแฉกๆตรงนี้ใช่ปะเราก็กดตรงนี้นะกดให้มันอ้าขึ้นแล้วเราก็ดึง ให้มันกินปลายผมแล้วเข้าไปเฮ้ยทำไมเหนื่อยจังพูดเนี่ยนี่นะคะแล้วก็ทิ้งไว้ตึ๊บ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 แล้วก็ร้องเพลงไปก็ได้เต้นก็ได้ทำอะไรก็ได้ <laughs> ลืมแล้ว คือตอนแรกเดียวว่าจะไม่ถ่ายตอนทำผมแล้วล่ะแล้วตอนนี้โอ้ถ่ายดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เชิงสอนเพราะว่า ก็ ไว้เราทำเก่งกว่านี้ไว้ค่อยมาสอนเนาะ เดี๋ยวว่ามันก็ต้องหัดอะของแบบนี้ต่อให้แบบใครสอนเราก็ใช่ว่าเราจะทำได้ถูกปะ ของนี้มันต้องหัดเดียเองก็หัดนะคะ เพราะว่าเดียดูคนอื่นทำในคลิปเนี้ยก็ยังรู้สึกว่าอะไรวะงงอะตอนที่แบบแรกๆเดียหัดแล้วเดียก็หาดูแล้วงงมากเลยมันก็แบบหัดจากการงำๆคลำๆไปเองอะไรเงี้ย มันต้องคือเดียนะคะมีคนแนะนำมาหลายอย่างเหมือนกันนะตั้งแต่แบบเริ่มทำช่อง YouTube อะไรเงี้ยว่าน่าจะใช้มาสคาร่าคิ้วนะแสงอันนี้ไปนะตรงนี้เหลือเยอะไปนะถ้าทางดูไม่เป็นธรรมชาตินะนั่นนี่ก็เก็บเอามาพยายามปรับปรุงเหมือนกันนะคะแต่เดียว่า มันก็ยากเหมือนกันนะกับการทำอะไรตรงนี้ที่แบบลองคิดดูว่าต้องพูดคนเดียวในกล้องเงี้ยมันก็ยากเหมือนกันที่ว่าช่องเมื่อกี้ใหญ่ไป แต่เดียรับฟังทุกความคิดเห็นแล้วก็จะมาปรับปรุงเรื่อยๆก็อยากทำงานให้มันออกมาดีเรื่อยๆนะทุกคนจะได้ถ้าอะไรที่ปรับปรุงได้แล้วไม่ถึงขั้นทำให้เราเสียความเป็นตัวเองแต่ก็อยากปรับปรุงนะเพราะว่าถ้าทำให้คนสบายใจขึ้นแล้วเราไม่เสียความเป็นตัวเองแบบเราก็ยังสบายใจได้เป็นตัวเองอยู่อะไรเงี้ยแล้วคนอื่นก็สบายใจกับงานเรามากขึ้นแต่ก็พร้อมที่จะรับฟังแล้วก็ปรับปรุงนะจริงเนี่ยนับถือคนที่แบบทำ YouTube มาได้นานๆมากๆเลยนะคือเรียกว่ามันเป็นอะไรที่ต้องอาศัยความอดทนมากๆเลยเพราะว่ากว่าจะถ่ายคลิปออกมาได้คลิปนึงอ่ะมันผ่านการคิดผ่านการทำอะไรมาเยอะนะกว่าจะคิดว่าจะทำ topic อะไรดีกว่าจะเตรียมอุปกรณ์กว่าจะถ่ายออกมาแต่ละอันการแบบสมมติเราแต่งหน้าอย่างเงี้ยมันใช้เวลาแป๊บเดียวแต่พอเราต้องถ่ายแล้วก็ต้องแต่งให้คนดูมันยากขึ้นจริงๆนะมันยากกว่าเราแต่งหน้าปกติอะไรเงี้ยแล้วก็แบบกว่าจะตัดคลิปออกมาได้โหเดียวตัดคลิปนานเหมือนกันนะ คลิปนึงก็หลายชั่วโมงอะแล้วกว่าจะทำไอ้รูปปกอีกกว่าจะอัพโหลดอะไรอย่างเงี้ยแล้ว ช่วงเริ่มแรกอะเนาะยังไม่รู้ว่าถ้าคนที่แบบดังมาก่อนแล้วมาทำมันก็อาจจะง่ายขึ้นหน่อยแต่ถ้าแบบอย่างเดียอย่างเงี้ยที่แบบ no name ไม่มีคนรู้จักเลยอะมันก็ยากหน่อยเนาะกับการทำ กว่าจะแบบทำแล้วบางทีมันก็หมดกำลังใจเหมือนกันนะแบบไม่มีคนมาดูเราหรือว่ามีคนมาติอะไรอย่างเงี้ยโอ๊ยเดี๋ยวทำพลาดอะทุกคนทำไงดี คือเมื่อกี้มันแบบมือมันแบบคือพูดเรื่องไม่มีสมาธิว่างั้นเถอะ ไม่เป็นไรเราก็จะลองทำไปดูแล้วกันถ้ามันไม่ดีก็ถือว่าไม่ได้สอนแล้วกันนะคะถ้ามันไม่ดีก็ถือว่าไม่ได้สอนถือว่ามาทำเฉยๆถ้ามันพลาดก็หัวเดียเองนี่แหละ เนี่ยเพราะตรงเนี้ยดูดิมันเป็นจะงอยเหมือนอะไรสักอย่างแต่มันก็แปลกๆน่ารักแบบแปลกๆนี้นี่ผมมันก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นจะงอยมาม่าหน่อย
ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะกับลุค everyday look ของเดียนะคะ ที่ปกติเดียแต่งเป็นประจำเลย แล้วก็ทำผมให้ดูด้วยเนาะแล้วก็ในผมที่เดียทำเนี่ยสามารถทำได้เป็น3ทรงแบบที่เดียเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูในตอนนี้นะคะ ก็แล้วแต่สไตล์แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ ว่าทำได้แบบไหน ก็คือม้วนผมรอบเดียวเนี่ยทำผมได้3แบบนี้เลย ยังไงหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เดียด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็ใครยังไม่ได้กด Subscribe เนี่ยอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย